มาดูรถสวยรับประกันโครงสร้างอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆ กับ Honda City 1000 SV Turbo ปี 2020 คันนี้ค่ะ มาในรูปแบบของสีขาวเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยค่ะ ออปชั่นล้นๆเลยนะคะ แม็กแต่งยางปีใหม่พร้อมใช้งานค่ะ สีสวยฉ่ำเลยนะคะ มาในรูปแบบของสีขาวค่ะ ภายในเบาะหนังแท้จากโรงงานค่ะพี่ๆ เบาะหนังก็จะรักษาฝุ่นได้ง่ายกว่าเบาะผ้านั่นเองนะคะ เบาะหลังนั่ง 3 คนได้สบายๆเลยค่ะ ภายในปูพรม 6D มาด้วยนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานรักษามากๆค่ะ ริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้ไมล์เพียง 70,000 โลค่ะ ตัว SV นะคะ ก็จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ นอกจากมีจอกล้องมองหลังแล้วนะคะ ยังมี park sensor ถอยหลังให้ด้วยค่ะ น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ คันนี้ตรวจสภาพได้ 5 ดาวเลยค่ะพี่ๆ ราคาเพียง 449,000 บาทเองค่ะ ผ่อนเพียง 7,500 นะคะ ผ่อนยาวถึง 84 งวด ใครสนใจก็เตรียมเอกสารเช็คเครดิตฟรีได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องค่ะ ก่อนส่งมอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์ให้นะคะ ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์ตรวจเช็คระบบแอร์ให้ค่ะ และก็เรามีรับประกันแบตเตอรี่ 3 เดือนให้ด้วยนะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพดีนะคะ น็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะคะคันนี้ ใครสนใจเตรียมเอกสารรอที่บ้านได้เลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่เช็คเครดิตฟรีถึงหน้าบ้านค่ะ